สวัสดีค่ะ เก่งกินโปนะคะ วันนี้พี่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนภาษีค่ะ ว่าช่วยประหยัดภาษีได้จริงๆหรือเปล่านะคะ เคสนี้ก็เป็นเคสของลูกค้าของพี่เก่งค่ะ ติดต่อเข้ามาอยากให้พี่เก่งช่วยวางแผนภาษีแล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านบัญชีค่ะ ลูกค้ามีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเสียภาษีของบุคคลธรรมดาค่อนข้างจะสูงนะคะ เดี๋ยวพี่เก่งขอเล่านิดนึงค่ะ ธุรกิจของลูกค้าทำเกี่ยวกับเรื่องของเบเกอรี่นะคะ เปิดร้านเบเกอรี่มาสัก10 ปีแล้วค่ะ แล้วก็ยอดขายก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะจนปัจจุบันค่ะยอดขายอยู่ที่ประมาณเดือนละล้านกว่าบาท ทีนี้ค่ะลูกค้าเองก็ต้องการจะขยายธุรกิจไปทำเกี่ยวกับเรื่อง catering ด้วยนะคะ จัดเลี้ยงต่างๆ เมื่ออดีตนะคะ 3-4 ปีที่ผ่านมายอดขายก็เยอะค่ะ แต่ว่าก็ใช้วิธีการที่แบ่งฐานภาษีนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่น้องมารับเงินแทนนะคะ เพราะว่าหลีกเลี่ยงเรื่องของกฎหมายเรื่อง e-payment นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะทางน้องๆหลายๆท่านก็ใช้วิธีนี้กันนะคะ แต่มาถึงวันนี้ค่ะตอนท่านนี้ค่ะก็ตัดสินใจว่าการใช้วิธีเดิมก็จะปวดหัวเรื่องของงานหลังบ้านนะคะ เพราะว่าต้องแบ่งเงินเป็นหลายบัญชี แล้วก็ต้องเรียกเป็นภาษีของแต่ละคนให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็อนาคตก็จะบริหารจัดการเรื่องเอกสารเรื่องเงินค่อนข้างจะยากและไหนๆก็จะเสียภาษีให้ถูกต้องนะคะ น้องก็เลยมาทำเหลือบัญชีเล่มเดียวในนามบุคคลเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็จดเข้าแวตเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วปี 67 ก็เป็นปีแรกที่เสียภาษีแบบบัญชีเล่มเดียว ซึ่งพอมาดูคำนวณภาษีปีนี้ของน้องนะคะ กลางปีค่ะยื่นภาษีไปแล้ว แล้วก็เสียภาษีไป 200,000 กว่าบาทแล้วนะคะ พอจะถึงภด90 น้องเห็นตัวเลขที่ประมาณการออกมาแล้วก็ภาษีค่อนข้างจะสูงนะคะ แตะเรท30 เกือบ 35 แล้วนะคะ เนื่องจากธุรกิจของน้องค่อนข้างจะมีรายได้แล้วก็มีกำไรดีนะคะ ทีนี้ค่ะน้องก็เลยนัดพี่เก่งเพื่อจะไปประชุมกัน แล้วก็วางแผนตัวเลขเรื่องภาษีนะคะ ว่าถ้าจะจดเป็นรูปบริษัทมีภาษีต้องเสียเท่าไหร่จะต้องวางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ วางแผนเรื่องของภาษีของบุคคลธรรมดาของกรรมการยังไงบ้าง น้องเองก็ได้ให้ข้อมูลพี่เก่งและพี่เก่งก็ทำตัวเลขออกมานะคะเป็นโมเดลของธุรกิจใหม่ที่น้องจะจดในรูปบริษัท แล้วก็วางแผนตัวเลข forecast 1 ปีข้างหน้าของปี 68 นะคะ ทั้งรายรับรายจ่ายแล้วค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่จะเอามาเบิกได้ในฝั่งบริษัท แล้วก็ตั้งน้องเป็นกรรมการนะคะ ผู้มีอำนาจแล้วก็รับเงินเดือนในฝั่งของบริษัทนะคะ process พวกนี้ค่ะได้มีการวางตัวเลขแล้วก็ทำให้น้องมองเห็นภาพของปี 67 กับปี 68 มากขึ้นนะคะแต่เนื่องจากว่าน้องมาใช้บริการเรื่องงานวางแผนช่วง quarter สุดท้ายนะคะจะทำให้การวางตัวเลขของปีนี้ค่ะทำได้อย่างกระชั้นชิดนะคะ แต่สุดท้ายก็ทำโมเดลออกมานะคะ ปี 67 นะคะจะมีการจดจัดตั้งบริษัทนะคะ แล้วก็เอารายได้เข้าบริษัทตั้งแต่เดือนธันวาคมเลย ซึ่งก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่มียอดขายสูงสุดด้วย แล้วปีหน้าก็จะ run ทุกอย่างในนามบริษัทเต็มปี ทีนี้เดี๋ยวพี่เก่งมาเล่า process ให้ฟังนิดนึงนะคะ ว่าเราเตรียมความพร้อมแล้วก็จัดเรื่องของ sequence งานกันยังไงบ้างนะคะค่ะเราก็เริ่มจากการที่พอสรุปตัวเลขแล้วนะคะว่าภาษีปี 67 ค่ะจะ save ภาษีจากที่เดิมเองจะต้องเสียประมาณสัก 800,000 กว่าเนี่ยจะเหลือประมาณสัก 600,000 นะคะก็ save ภาษีไปได้ประมาณสักเกือบๆ 200,000 บาท แล้วก็ปี 68 ก็สามารถที่จะ save ภาษีไปได้ประมาณ 400,000 นะคะน้องก็เลยตัดสินใจเลือก way ที่จะเปิดเป็นรูปบริษัท ทีนี้พอมาเข้าสู่ process งานนะคะ ก็ต้อง1นะคะจดจัดตั้งบริษัทก็ใช้เวลาประมาณ 1 อาทิตย์นะคะในการที่จะเตรียมเอกสารแล้วก็จดจัดตั้งบริษัทที่กรมพัฒน์นะคะ 2ค่ะก็ต้องจดเข้า VAT นะคะแล้วก็จดเข้าประกันสังคม เนื่องจากว่าตอนที่ทำธุรกิจในนามของบุคคลนะคะพนักงานทั้งหมดไม่ได้เข้าประกันสังคมนะคะพอเป็นรูปบริษัทก็ต้องเข้าให้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะตอนจดจัดตั้งบริษัทค่ะเสร็จตั้งแต่ตอนช่วงพฤศจิกายน แต่ว่าธันวาคมค่ะก็ต้องมีเรื่องของการจดเข้า VAT จดเข้าประกันสังคมให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาก็ต้องมาดูเรื่องของรายรับค่ะ เราจะต้องรีบตัดรายได้นะคะเข้าฝั่งบริษัทในช่วงเดือนธันวาคมเลยนะคะ เพื่อทำให้ตัวรายได้เราลดลงในฝั่งของบุคคล ก็มีการวางแผนนะคะว่าให้ลูกค้านะคะเปิดบัญชีธนาคารเร็วที่สุดนะคะก็เปิดในช่วงของเดือนธันวาคมเราก็เอาเงินเข้าทางฝั่งบริษัทเลยนะคะ ในเรื่องของรายจ่ายก็เช่นเดียวกันนะคะ ตั้งแต่วันที่1ธันวาคมค่ะเราได้มีการวางแผนว่าซัพพลายเออร์ที่มีการซื้อของสดของแห้งทั้งหมดนะคะ เครื่องปรุงต่างๆที่ใช้ในร้านนะคะ ก็ตัดเข้าเป็นชื่อของบริษัททั้งหมดนะคะ เพื่อให้สามารถที่จะเบิกค่าใช้จ่ายฝั่งบริษัทได้เลย ทีนี้มาดูเรื่องอื่นๆค่ะอย่างเช่นเครื่อง POS เครื่อง POS ที่ใช้หน้าร้านนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นชื่อของบริษัท แล้วก็ที่อยู่ต่างๆเลข 13 หลักเป็นของบริษัท เครื่อง POS ก็ต้องไปจดให้ถูกต้องของสรรพากรด้วยนะคะ จะได้ออกใบกำกับภาษีอย่างย่อได้นะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของ process ถัดมาค่ะ กรณีที่เป็นซัพพลายเออร์ต่างๆ ที่ต้องไปแก้ไขชื่อที่อยู่ที่หน่วยงานราชการนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะคะ โทรศัพท์อินเทอร์เน็ตนะคะนี่ก็ต้องเปลี่ยนชื่อบริษัท เพื่อสามารถจะนำค่าใช้จ่ายมาลงฝั่งบริษัทได้นะคะ แล้วก็เรื่องของ packaging ต่างๆค่ะ ก็ต้องแจ้งซัพพลายเออร์ว่าเราขอเปลี่ยนเป็นชื่อบริษัทนะคะซึ่งทั้งหมดที่พี่เก่งพูดมาค่ะ น้องก็มีการประชุมงานกับพี่เก่งตลอดนะคะว่าต้องทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 นะคะ เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ แล้วก็จะได้รับรู้รายได้ในฝั่งบริษัทในเดือนธันวาคม ส่วนตัว VAT นะคะ เรื่อง VAT นะคะเนื่องจากตัวบุคคลธรรมดาก็จดเข้า VAT แล้ว แล้วก็ฝั่งบริษัทก็อยู่ในช่วงของการจดเข้า VAT นะคะ หลังจากที่มีการจดกันทั้งคู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็ให้ทางฝั่งบุคคลธรรมดาค่ะขายหรือว่าโอนสต็อกทั้งหมดที่เหลืออยู่ณวันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะโอนสต็อกทั้งหมดโอนทรัพย์สินทั้งหมดไปฝั่งบริษัทนะคะ เป็นการซื้อขายกันก็ได้ค่ะ ก็เปิดใบกำกับภาษีให้กับฝั่งบริษัท หรือว่าจะทำเป็นการโอนก็ได้นะคะ โดยที่ไปจดโอนกิจการทั้งหมดที่สรรพากรโดยใช้แบบภพ09นะคะ ก็โอนทั้งหมดได้จะได้ไม่ต้องมีการเรียกเก็บภาษีขายนะคะ เพื่อจะได้ทำให้กระแสเงินสดเราไม่ติดขัดนะคะ แล้วก็พอจด VAT เรียบร้อยนะคะก็มาสู่ในเรื่องของตัวประกันสังคม พนักงานทั้งหมดที่จะต้องเข้าประกันสังคมจะต้องชี้แจงให้พนักงานเข้าใจนะคะว่าจะต้องมีการหัก 5%เพื่อนำส่งประกันสังคมนะคะ แล้วก็บริษัทก็จะสมทบเพิ่มอีกให้อีก 5%เพื่อทั้งหมดเลยค่ะพนักงานจะได้มีสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกันอุบัติเหตุนะคะค่ารักษาพยาบาลค่าทำฟันค่าคลอดบุตรรวมถึงเงินสะสมในตอนที่เราทำงานนานๆแล้วก็เกษียณอายุด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นสิทธิประโยชน์ของพนักงานด้วยเราก็สามารถที่จะทำให้พนักงานมีสวัสดิการแล้วก็มั่นคงที่จะทำงานกับเรานะคะแล้วก็ในเรื่องของภาษีบุคคลธรรมดานะคะในปี 67เนี่ยค่ะทางฝั่งบุคคลก็ยังต้องยื่นภาษีบุคคลธรรมดาอยู่นะคะเนื่องจากมีรายได้จากเดือน 1 ถึงเดือน 11 ของปีนี้นะคะส่วนเดือน 12 ไปเข้ารายได้ของฝั่งบริษัทแล้วก็จะต้องมีหน้าที่ในการยื่นภงด90 ของปี 67 นะคะที่จะต้องชำระภาษีภายในปีหน้าซึ่งภาษีเองจากที่มีการวางแผนก็ภาษีก็ลดลงได้ประมาณเกือบๆ 200,000 บาทนะคะแล้วก็ในปีหน้าค่ะตัวภพ30 ของฝั่งบุคคลธรรมดาก็ไม่ต้องนำส่งนะคะเดี๋ยวจะไปทำเรื่องแจ้งออกจากระบบของ VAT ให้กับทางลูกค้าด้วยนะคะเพื่อจะทำให้ไม่ต้องมีการนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มที่เป็นแบบเปล่า ในอนาคตแล้วนะคะค่ะเคสนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างที่พี่เก่งอยากแชร์กับพวกเรานะคะว่าการที่เราจะเปลี่ยนธุรกิจในนามบุคคลไปเป็นรูปบริษัท เราต้องมีการคำนวณตัวเลขแล้วก็วางแผนขั้นตอนให้ดีนะคะ ถ้าเรามีการวางแผนเร็วภาษีก็ได้ save ลงได้เร็วนะคะ แต่ที่สำคัญจะต้องมาเตรียมเรื่องงานเอกสารเรื่องระบบงานต่างๆ ให้มีความสอดคล้องกัน แล้วก็มีความถูกต้องในเรื่องของการบันทึกบัญชีนะคะ เพื่อที่ทางนักบัญชีจะได้ช่วยเราในการทำบัญชีดูเรื่องภาษีให้ถูกต้องรวมถึงงานในอนาคตข้างหน้านะคะ จะได้มีการทำได้อย่างถูกต้องเราไม่ต้องกังวลเรื่องจะถูกตรวจสอบภาษีย้อนหลังนะคะค่ะเคสนี้ก็เล่าสู่พวกเราฟังประมาณนี้นะคะค่ะก่อนจบคลิปนี้พี่เก่งฝาก service ของกลุ่มกินโปรไว้นิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานทำบัญชีตรวจสอบบัญชีรับจดทะเบียนจัดตั้งบริษัททั่วประเทศนะคะด้วยระบบออนไลน์ แล้วก็จดเรื่องใบอนุญาตนะคะวีซ่านะคะ Work Permit BOI นะคะ แล้วเรายังมี service ในเรื่องของโปรแกรม ERP Odoo นะคะ แล้วก็โปรแกรมของ RPA ด้วยค่ะพี่เก่งก็ขอฝาก service ไว้ด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่เก่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ